สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี ของแอดนาคานะครับผมนะที่เห็นอยู่นี้นะครับนะที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะนี่คือดอกเทียนหยดครับผมนะจังหวะว่าได้พอดีเลยมีแมลงนะครับนะมาหาเกสรนะครับผม อันนี้คือต้นเทียนหยดนะครับนะช่วงนี้กำลังออกดอกสวยงามนะครับสีขาวสวยเลยนะครับนะ นะนี่สีขาวสวยเลยวันนี้นะครับทำคลิปเทียนหยดนะครับให้กับสมาชิก เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับนี่ดอกดูดอกก่อนนะ ต้นเทียนหยดนะครับนะต้นเทียนหยดนี้นะครับ นะ เป็นต้นไม้ที่นะครับบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับนะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ ท่านนะครับนะท่านที่เป็นไข้มาลาเรียนะครับนะไข้มาลาเรียนะ เดี๋ยวเขามีประโยชน์ยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเขามีประโยชน์ยังไง นะครับอ่ามาก่อนเลยนะครับสำหรับไข้มาลาเรียนะครับนะไข้มาลาเรียเนี่ย เขามีประโยชน์ตรงนี้นะครับนะมีประโยชน์ตรงที่เมล็ดของเขานะครับนะเมล็ดของเขาเนี่ย ใช้รักษาไข้มาลาเรียได้นะครับ นะใช้รักษาไข้มาลาเรียได้ โดยใช้เมล็ดของเขาเนี่ยครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เม็ดนะครับตำให้ละเอียดนะตำให้ละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับนะ แล้วก็มา กินนะครับนะก่อนช่วงที่ว่าจะไข้ขึ้นนะไข้มาลาเรียเนี่ยเนี่ยเม็ดเมล็ดของเขานี่รักษาได้นะครับสำหรับท่านที่เป็นไข้มาลาเรีย นะครับผมนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแล้วก็มาถึงใบนะครับ ใบของเขานี่นะครับนะใบของ เนี่ย ต้นเทียนหยดเนี่ยใบของเขาเนี่ยนะ ท่านใดที่เป็นแผลสดนะครับนะเป็นพวกแผลสดนะแผลสดฟกช้ำดำเขียว เป็นหนองนะครับผม นะเป็นหนองเป็นอะไรพวกนี้นะใบของเขานี่นะครับสามารถรักษาได้นะครับรักษาได้ไง เราก็ใช้ไปตำนะครับนะไปตำได้นะครับใบของเขาเนี่ยตำแล้วก็รักษา มาพอกนะครับนะตำเสร็จก็มาพอก มาพอกกับคนที่เป็นแผลนะครับพวกแผลสดฟกช้ำดำเขียวเป็นหนองอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นหนอง นะเขามีประโยชน์นะครับต้นเทียนหยดนอกจากจะออกดอกสวยงามสีขาวแล้วเนี่ย เขาก็จะมีพวกพวกสีม่วงด้วยนะครับนะเผอิญว่าต้นนี้สีม่วงนี่หมดไปตอนนี้มีสีขาวนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็ออกเป็นสีม่วงนะครับ ต้นเทียนหยดนี่มีประโยชน์มากๆนะครับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะครับบ้านไหนที่มีปลูกไว้ประจำบ้านนะครับก็จะดี นะครับผมนะใบของเขาใช้รักษาได้นะครับ ใบของเขาใช้รักษาได้เป็นพวกแผลสดฟกช้ำดำเขียวเป็นหนองนะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นพวกเมล็ดนะครับเมล็ดของเขานะครับนะเมล็ดแห้งนะครับผมเมล็ดแห้งนะครับที่สุกเนี่ยเมล็ดแห้งเนี่ย ท่านใดที่เป็นไข้มาลาเรียไข้มาลาเรียนี่คือไข้ป่านะครับพวกมาลาเรียนี่รักษาได้ด้วยเมล็ดของเขาเนี่ยตำให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็มากินได้นะครับ นะ <coughs> เป็นสมุนไพรชั้นยอดนะครับผมต้นเทียนหยดเนี่ยนะครับนอกจากออกดอกสวยงามนะครับนะเมล็ดของเขาก็ถือว่าสวยงามดูดอกนะครับ อ่าดอกสวยงามนะครับสีขาว แล้วก็ยังมีอีกสีหนึ่งก็คือสีม่วงนะครับนะวันนี้เผอิญว่าสีม่วงยังไม่ออกนะครับสีม่วงยังไม่ออกก็ออกดอกเป็นสีขาวนะครับต้นนี้จริงๆแล้วจะมีสีม่วงแจมด้วยนะครับนะต้นนี้จะมีสีม่วงแจมด้วยนะครับต้นเทียนหยดนะครับผมเป็นสมุนไพรนะครับนะเป็นสมุนไพรเลยนะครับต้นเทียนหยดถือว่าสูงนะครับนะสูงตอนนี้สูงมากนะครับจะพอๆ ถึง นะร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับจะสูง ดอกสวยงามนะครับ อันนี้คือ ต้นเทียนหยดนะครับผมนะท่านใดที่ยังไม่รู้ถึงสรรพคุณนะครับวันนี้ก็ได้รู้นะครับนะต้นเทียนหยด มีสรรพคุณมากมายนะครับ นะออกดอกสวยงามนะครับผมออกดอกสวยงามนะครับและเมล็ดของเขานี่ก็ นะสุดยอด นะเป็นพวงนะครับผม เมล็ดนี่เป็นพวงเลยนะครับมีทั้งเขียว แล้วก็ที่ยัง เนี่ยแก่แล้วนะครับ อืม นี่คือต้นเทียนหยดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่มีดอกสีม่วงนะครับ นี่นะครับในอีกต้นหนึ่งนะครับจะเป็นดอกสีม่วงนะครับนะ บางต้นก็จะเป็นมีดอกสีม่วงแล้วก็ดอกสีขาวนะครับแจมกันไป นะครับนี่คือต้นเทียนหยด สวยงามนะครับ สมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากปลูกนะครับก็แนะนำนะครับนะเอามาหาปลูกได้นะครับเขาจะสวยงามมาก <coughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นพวก ดอกสีขาวดอกสีม่วงนะครับนะมีประโยชน์นะต้นเทียนหยดนี่นะครับนะแนะนำนะครับสมาชิก เอฟ ซี นะครับหามาปลูกไว้ประจำบ้าน นะครับผมนะท่านใดก็ได้เห็นคลิปดีๆอย่างนี้นะครับใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ